เธอดูพาดหัวข่าววันนี้สิ
เขาอยู่กันมาดีๆแกนี่มันตัวซวยจริงๆเลยเมื่อไหร่จะออกไปจากเมืองนี้จากบ้านหลังนี้สักที
คุณลักษณาคะ แต่ว่านี่เขาเรียกว่าคอร์รัปชันนะคะ
แกก็ไปเอาเรื่องผู้ว่าด้วยสิไอ้นั่นมันก็คอร์รัปชันเหมือนกันอ่ะแกกล้าไหมล่ะ
เมืองนี้มันทุเรศจริงๆ
ฉันว่ามันก็เป็นทุกเมืองนั่นแหละ แกเป็นนักข่าวแกก็น่าจะรู้ดี
แต่นี่มันเมืองราชบุรีเมืองแก้วนะเว้ย
มนูน แกอย่าหยุดทำนะ ฉันเชื่อว่าแกทำได้ ทำให้มันดัง
เขียนยังไงวะ เขียนวันเดียวหนังสือพิมพ์ก็ลงถังขยะแล้วนะหนังสือ
งั้นเราเขียนทุกวันเลยได้ไหมคะ
ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม คุณ ไม่คิดถึงคุณลุงคุณเหรอครับ
ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ และคนบางคน ก็ควรจะได้รับโทษ ไม่อย่างนั้น สังคมก็ไม่มีวันดีขึ้นค่ะ